ดูดวงชาวราศีมีน พ้นวันที่ 13 พฤศจิกายนนะครับผมไม่ต้องมามองหน้ากัน ครับผมดวงชะตาของท่านเขาเรียกว่าถึงขั้นหนักแล้ว ครับผมไม่ต้องมามองหน้ากันอีกต่อไป คนประเภทพวกนี้ ครับผมคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาครับผมนิสัยแบบนี้อย่ามามองหน้ากัน ครับผมดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอย่างไรมาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ตกตำแหน่งชาลอต นะครับผมให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาแปลว่าอะไรครับผมแปลว่าท่านมุ่งตรงไปข้างหน้า ครับผมเอาจริงเอาจังนะมอบให้กับใครบางคนทั้งความรักความเมตตา การให้อภัย เขาสนที่ไหน เราก็ไม่สนหรอก ครับผมในดวงชะตานี้ท่านตกตำแหน่งชาลอตท่านมุ่งอย่างเดียว ท่านไม่สนใครครับผมเขาไม่สนเราเราสร้างคุณงามความดีต่อให้เราทำสิ่งไม่ดีครับผมเขาก็ไม่สนเขาก็บอกถูกเป็นผิดผิดเป็นถูก อะไรก็ถูกหมดอะไรก็ผิดหมด ครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในโชคชะตานั้นควรที่ต้อง ครับผมปรับปรุงที่ใคร เปลี่ยนที่เราตัวเองดีกว่าเปลี่ยนเราเอง ใครจะเป็นยังไงจิตใจครับผมปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาปล่อยไปเลย ครับผมปล่อยไปตามโชคชะตาบุญหรือกรรมอันใดที่ใครทำกับข้าพเจ้าข้าพเจ้าปล่อยไปตามโชคชะตา เพราะฉะนั้นวันนี้นะผมจิตใจของท่านจะฮึกเหิมเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีเขาเรียกว่าจิตใจเมตตาด้วยเขาเรียกเปรียบเสมือนเศรษฐี ใจฮึกเหิมแล้วก็จิตใจที่เมตตากับคนอื่นให้กับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่ให้ไปแล้ว เขาเคยสนใจไหม เอาถ้าเขาไม่เคยสนใจท่านอย่าไปสนใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเขาเขาจะเป็นจะตายเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาเขาจะรวยจะจนก็เรื่องของเขา แล้วผมเดี๋ยวถึงเวลากฎแห่งกรรมมันติดจรวดเอง เราพยายามอยู่ในศีลธรรมอยู่ในคุณงามความดีถือว่าเป็นใช้ได้ แล้วผมดวงชะตานี้รายได้จะสูงเป็นพิเศษขอทำนายอย่างนี้เลยเดี๋ยวจะรวยเดี๋ยวจะเฮงเดี๋ยวจะปังจะขอทำนายว่าท่านจะรวย ครับท่านเชื่อไหมล่ะแล้วผมแต่ว่าหมอซันก็จะทำนายว่าท่านจะรวย ผมแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงแน่นอนครับหนี้สินพอหนักพอตัว เพราะหนี้สินหนักพอตัวมันสูสีปิ่มปิ่มกับรายรับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในดวงชะตาท่านต้องแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ปัดภาระต่างๆออกไปให้หมด อันไหนไม่จำเป็นเอาออกไป อันไหนจำเป็นเรารักที่สุดดูแลคนไหนไม่ใช่ก็ไม่เคยรักเราจบกัน ครับผมด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตานี้ตกตำแหน่งสายยานทวยเทพนำพาซึ่งความประสบเร็จ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตานี้ใช่กลัวใครเสียที่ไหน อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีสิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามา เด็กน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาเปรียบเสมือน เรื่องใหม่ๆ ธุรกิจงานใหม่ ความรักใหม่ ครับผมเรื่องราวที่จะนำพาซึ่งความสำเร็จ ครับผมท่านจงเปิดรับในดวงชะตานี้ ครับผมในวันนี้ถือว่าตกตำแหน่งออกเดินทางได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ นะครับ ได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ได้ออกเดินทางได้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่น The Moon มนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมอย่าขาดมนต์เสน่ห์เด็ดขาด ครับผมมนต์เสน่ห์ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงเนี่ยหนุ่มรักหนุ่มหลงเนี่ยผู้ใหญ่รักก็หลงเนี่ยครับผมทำยังไงยิ้มครับ ครับมีความสุขเข้าไว้ครับผมยิ้มรื่นเริงสังสรรค์ขาดไม่ได้ นะครับผมคำว่าเมตตาเนี่ยสำคัญมาก ขาดไม่ได้นะท่านจะไปหน้าบึ้ง เรามีภาระมีเรื่องให้แก้แล้วบางคนเรื่องแค่นิดเดียวครับแต่คิดว่าเป็นใหญ่ ครับติดหนี้อยู่200,000ใหญ่มากผมติดหนี้1,000 ล้านอาจารย์ นี่เฮียคนนั้นติดหนี้อยู่หมื่นกว่าล้าน หมื่นกว่าล้าน นั่นนะคนนั้น ติดหนี้หมื่นกว่าล้านเนี่ย ครับผมเองติดหนี้200,000เองนะ เองแก้ไม่ได้ เขายังไอ้นี่เลยนะ ครับผม เพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ แต่อะไรบางอย่างมันเข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีมันตกตำแหน่งดวงโจร เนี่ยก็บอกแล้วไงเงิน200,000ท่านน่ะนะผมค่อยๆควบคุมค่อยๆแก้ไข นะครับผมเดี๋ยวก็ได้นะครับผมถ้าท่านติดเท่าไหร่อันนั้นน่ะแก้ได้ ทำใจเย็นๆนะครับผมอย่าไม่หาวิธีเอาครับผมมีวิธีแก้แน่นอนแต่ยังไงก็แล้วแต่ในการวิธีแก้ในเรื่องราวต่างๆหรือใครบางคนเนี่ย มันตกตำแหน่งดวงโจร ดวงโจรคือใครบางคนเข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบกลั่นแกล้งเรื่องราวเร้นลับก็ได้นะครับจะเล่นท่านให้หนักไม่ให้รวยกลัว ครับผมพวกนี้มันเล่นได้นะบอกไว้ก่อนนะมันเล่นทางด้านเรื่อง จิตใจ ครับผมไม่ใช่มันเข้ามาปุ๊บเป็นผีมาหลอกท่านว้า เป็นเสือเป็นสิงอะไรไม่ใช่ มันเข้ามาเป็นจิตใจ จิตใจท่านจะเครียด เหมือนมารเข้าแทรกเหมือนสิ่งชั่วร้ายเข้าแทรกท่านก็ต้องโอ้โหถ้ายิ่งมาแรงๆนะต้องยิ่งสวดไปเรื่อยๆเอาคาถาที่ท่านถูกใจมากที่สุดถึงจะแก้ได้ นะครับผมท่านอย่าพึ่งถ้าท่านไม่เคยมีอะไรไม่มีอยู่ในจิตเลยอ่ะ นะผมไม่มีคาถาอยู่ในจิตเลยอ่ะ ท่านแก้ไม่ได้นะบอกไว้ก่อนนะเวลามารเข้าแทรกในจิตใจ มารเข้าแทรกมันจะทำให้เราเครียด ครับเครียดเหมือนคนที่จะไปจากโลกนี้ <laughs> นั่นแหละคือมารเข้าแทรกส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น นะมันจะชั่ววูบเพราะฉะนั้นแต่พวกนี้ก็เรียกถ้าเป็น นะอาจารย์ทั่วไปก็เรียกลมเพลลมพัด นะแต่ว่า สิ่งเหล่านี้มันอาจจะไม่ใช่ลมเพลลมพัดมันไม่ใช่ลมแล้ว <laughs> มันมารเข้าแทรกในจิตใจนะครับท่านอาจจะไปรับสื่อถึงสิ่งชั่วร้ายสิ่งอัปมงคลนะครับหมอดูเขาถึงบอกว่าไปรับพลังบวกไปรับพลังบวก ครับหมอดูครับหมอดูผู้หญิงหมอดูผู้ชายรับหินรับหินรับพลังหินเร็ว เราวิ่งเข้าไปหารับพลังกันเพื่ออะไรเพื่อให้ภาวะจิตใจแจ่มใส เบิกบานพอเบิกบานเกิดขึ้นอะไรว่ามันก็เป็นกรรมฐานมันก็เป็นจิตที่เป็นอยู่ในทรงฌานขณิกสมาธิเริ่มตั้งมั่นอ่านหนังสือเริ่มรู้เรื่อง ครับผมเริ่มมองเห็นเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชะตาชีวิตของท่าน พอเห็นเหตุการณ์ในชะตาชีวิตของท่านท่านก็จะสามารถแก้ไขปรับปรุงในดวงชะตานี้ได้ พอปรับปรุงในดวงชะตานี้ได้ท่านก็แก้ไขหนี้สินได้อย่างง่ายดาย ก็บอกแล้วเงินแค่200,000อาจารย์ผมจะตายแล้วติดที่อะไร200,000 เฮียตรงนี้หมอท่านเพิ่งดูติดที่เป็นพันล้านหมื่นล้าน เขายังไม่เป็นไรเลยเขายังหัวเราะอยู่เลย ครับผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันแก้ได้ผมเงินนั่นนิดเดียวบางทีเส้นผมบางภูเขา <laughs> เส้นผมบางภูเขาอะนะผมมันไม่ได้เยอะผมแต่มันแก้ได้มันมีวิธีนะผมนะมันนี่โค้ชสอนเยอะ <laughs> ถ้าไปฟังเขาก็ได้นะ ผมมีนะมีถ้าผมเอาหลักการพื้นฐานรับรองแก้ได้แน่นอน นะผมทุกอย่างมีทางแก้นะผมใจเย็นนะผมบางทีเราบอกอาจารย์ผมติดหนี้10 ล้าน เฮียคนนั้น100 ล้าน <laughs> ยังนั่งหัวเราะอยู่เลย ผมเขาแก้ได้ นะผมเขาแก้ได้นะผมทุกอย่างมีหนทางแก้ไม่มีอะไรที่จะตัน นะผมมีวิธีแก้ทุกวิธี นะผมวิธีแก้อย่างเดียวคือ อย่าให้มารเข้าแทรก เราบอกอันนั้นแก้ไม่ได้ มารเข้าแทรกก็แก้ได้นั่นแหละแต่ต้องรอใช้เวลานาน ครับหรือบางคนมันชั่ววูบ อันตราย นะผม มารเข้าแทรกไม่ได้จิตใจเราสำคัญที่สุดนะผมถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือว่า ต่างประเทศชาวต่างชาติ นะผมเขาเรียกมารเข้าแทรกเหมือนกันนะเขาเรียกมารเข้าแทรกแต่ว่าเขาเป็นหลักเขาเรียกว่าจิตวิทยา มารเข้าแทรกเหมือนกันเพราะฉะนั้นมี นะครับเรื่องดวงชะตาก็มีเหมือนกันมารเข้าแทรกเพราะฉะนั้นท่านต้องตั้งจิตดำรงตนให้มั่นฝึกจิตตลอดเวลานะครับตามที่ครูบาอาจารย์สอนนะท่านพุทโธก็พุทโธไปเรื่อยๆบางคนก็นะมะพะทะ นะมะ พะทะต้องเป็นจังหวะนะหมอซันย้ำก่อนนะถ้ามารเข้าแทรกท่านไม่มีจังหวะจากโคนในการฝึกจิตนะท่านเรียบร้อยนะครับ เงินแค่10,000 เดียวท่านก็ นะครับ ไปสู่สวรรค์นิพพาลัยได้ เพราะฉะนั้นครับผมฝึกจิตเอาไว้นะผมเราฝึกจิตเอาไว้เป็นสถานที่สำคัญมากที่ครูบาอาจารย์สอนเอาไว้หลวงพ่อจรัญก็บอกไว้โยมกรรมฐานหลวงปู่ฤาษีดำก็บอกว่ากรรมฐานครับหลวงปู่พุทธายิโนก็กรรมฐานหลวงปู่เปลี่ยนก็กรรมฐานท่านใดก็กรรมฐาน ครับถามหมอดูหมอดูก็บอกกรรมฐานแก้ได้อย่างเดียวครับไม่มีอะไรแก้ไม่ได้ ครับผมคาถายังช่วยไม่ได้เลยด้วย แล้วคาถาเวทมนต์เราสวดเสร็จแล้วมันยังตั้งจิตดำรงตนไม่มั่นเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะต้องทำคือ นะมะ ปะทะ นะมะปะทะตั้งจิตฝึกจิตนะผมต้องเป็นจังหวะด้วยนะ ต้องนะมะปะทะนะมะปะทะไม่ได้ นะมะ ปะทะ นะมะปะทะ นะผมเป็นจังหวะมีตามแบบแผนของท่านเอง นะผมแล้วท่านจะเอาชนะมันได้ นะผมดวงชะตาเหล่านี้นะผมตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว กระวนกระวายกระสับกระส่ายกับปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้า มันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานครับผม The Devil เข้ามาในดวงชะตามีอยู่แล้ว ปีศาจมันมีจริงครับผมถ้าท่านมาดูดวงนะท่านไม่เชื่อเรื่องปีศาจนะไม่ได้ ไอ้พวกปลูกปีศาจนะตัวใครตัวมันนะปลูกเข้ามามันกินตัวเองช่วยไม่ได้ นะแต่เราไม่อยากไปยุ่งเด็ดขาดเพราะว่าปีศาจก็คือคำว่าปีศาจ ครับผมปีศาจก็คือเจ้าเล่ห์ไม่ปาณี ครับผมไปเปิดในดิกชันนารีก็ได้ครับผมแปลว่าอะไรปีศาจเจ้าเล่ห์ไม่ปาณีอิจฉาให้ร้ายกลั่นแกล้ง หลอกลวง คือปีศาจ นะถ้าท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่เป็นพวกหลอกลวงอันนั้นก็ท่านก็คือปีศาจแล้วแหละ ครับถ้าท่านเล่นเรื่องราวเล่นลับกลั่นแกล้งคนอื่นท่านมันก็ตายปุ๊บก็เป็นปีศาจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นท่านอยากรู้ว่าชาติหน้าท่านไปไหนท่านดูจากจิตท่านตอนนี้แหละง่ายดี นะครับผมครับแต่เดี๋ยววิวบังเกิดขึ้นเลย ครับผมแล้วเราจะทำอย่างนั้นไหมวันนี้ไม่เอา อาจารย์หนูไม่เอาผมไม่เอาก็ไม่เอาก็อย่าไปเอาเราเอาแต่คุณงามความดีเราคิดถึงแต่หลวงพ่อ นะครับผมหลวงพ่อที่เรานับถือ นะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูทางช่องได้ให้ค่าครูหมอซันได้นะจ๊ะ นะผมไม่ต้องเกรงใจ คงเกรงใจอาจารย์ ครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี สุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับท่านใดจะดูดวงดูรายละเอียดข้างล่างแล้วกัน หมอซันพูดหลายคลิปแล้ว ดูรายละเอียดข้างล่างดูดวงเท่าไหร่ก็ว่ากันครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับสวัสดีครับ